สาวเรียบตอนนี้เราก็จะมาเล่น เกมที่มีชื่อว่าซ้อมเลยนะคือจะเกมแนวคล้ายๆ Free Fire PUBG แหละแต่มันมีแนว PUBG มากกว่านะ ก็นั่นแหละตอนนี้ผมอยู่กับน้องผมเยอะนะก็ เล่นกระจอกนะ อันนี้นะผมมี skin เทพมากนะมีหมากระเป๋าเพชรแล้วก็มีไม้เพชรนะแล้วก็มีสติกเกอร์มากมายนะให้ผมเล่นในโหมดซอมบี้นะเดี๋ยวผมจะไม่เล่นเลยดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคนจะเล่นแบบเพราะว่าโหมดซอมบี้มันยากมากนะโอ้โห สงสัยเราต้องเปลี่ยนโหมดแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้ผมเปลี่ยนโหมดแล้วนะ โอเคนะตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาโหมดธรรมดาแล้วนะเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยก่อน โอเคนะอุ้ยมาถึงก็เริ่มเลย โอเคนะลงไงลงตรงนี้แล้วกันลงเลย เนี่ยปลอดภัยแล้วคนไม่ลง ตรงไม่เยอะ เอ้ยเข้าผิด โอ้ยสไน ว้าวคนนี้ใช่ไหม โอ้ยคนลง พี่โต พี่โต โตลงแล้วใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวทิ้งของบางของก่อน เพราะของบางอันไม่ดีนะ สวดอุ้ยคน แต่มันเป็นบอท มันไม่ใช่บอทดีกว่า บอทจะไม่ชื่ออย่างนี้ หรือเปล่าวะไม่รู้โอเคลงล่างดีกว่า ตรงนี้ของหมดแล้ว เฮ้ย เขาบ้านนี้ไม่มีใครรู้ อู้ปืนเฮ้ยไม่คนยิง เราระวัง เฮ้ยบ้านนี้มีช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อยู่ในบ้านอ่ะ เพื่อนมาเฮ้ยคุมกันหน่อยเพื่อนมันมา โอเคเดี๋ยวคุมกันต่อ ไปคนมา เอานี่นึง ตบเลย ตบเลยยาก่อนเฮ้ยไปคนข้างในข้างนอกขึ้นบน เอ้ย เอา ตรงนี้ ผมต้องยิงอย่างนี้ไงพอดีมันยากไงใช่ไหม อะไร ลงมาด้านล่าง เลี้ยวขวา เข้าหลังหินมา เฮ้ย เข้าพุ่มไม้ โอ้โห มันเยอะจริงมันเก่งจริง
ลงหลุมแน่ มีจุด
โคตรทีแบบมันเล่นยาก
เหยียบจุดเมื่อไหร่ครับลงแน่นอน ต่อให้เหยียบแค่นะครับ
เออ
ซ้ายขวาหนึ่ง
เอาปืนดีกว่า เออ ไม่มี
ซ้ายก็ได้
โอ้ยหยิบผิด
ครับ
เออ
สองทางเลือกครับ วิธีที่สาม
เออได้มีของอยู่
จินตนาการว่า
เฮ้ยคนยิงคนยิง
นะครับ
โอ้
ข้างล่างของคุณครับ ในบท
เออปืนไหนดีปืนปืนนี้ดีกว่า
การ ซ้อม ครับภาพตรงเลยนะครับ หลังจาก นะครับ
เออ
อย่าง
โอ้ คนเยอะมาก เอ้ย ตาย โอ้โห
ไม่ใช่แค่บิกินี่ ชอบ
เพื่อนก็ไม่มี เอาก็ดูดิ เข้ามาเพื่อนแม่งไม่มีเฉยโหท่านผู้ชมนะเข้ามาแม่งมีแค่สองคนโอ้โหตายห่า ตายห่าเลยใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวเหลืออีกสองตากันนะ เอ้ยไป เอ้ยไม่มีใครมาอยู่กับเราเลยเราสองคนนะเรากดสี่คนได้สองคนเอง ดูเกมใช่ไหม เกมแม่งโคตรโอ้โห เอาลงล่างสุดเลยลงฟาร์มดีกว่า ชื่อฟาร์มเราต้องฟาร์มจริงหรือไม่ก็ลง เมืองนี้แหละ เมืองอันตรายสุดแล้ว หรือไม่ก็ลงเมืองมิติถ้าเกิดคนลงน้อย เอ้ยลงเลย เออคนแข่งคนน้อย เนี่ย เดี๋ยวขอดูรูปของก่อน ว้าวของดีอุ้ย ยิงไงยิงไปดิ อะไรอะอะไรอะคนเหรอคนเหรอ เอ้ยอุ้ยแตก อุ้ยลูกซอง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ยคน หรือเปล่าวะไม่รู้อะลงด้านล่างเหรอไปเมืองล่าง เฮ้ย airdrop อยู่ข้างบน <laughs> airdrop ดีกว่า airdrop ดีกว่า ยิงมันยิงมันแอบด้านหลังนี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะเอาไว้เป็นบอท เราเล่นตอนกลางคืนนะมันเลยอาจจะมีบอทเอ้ยอย่าไปมาด้าน เราจะเอาปืนทอง วิสไลทองแทงเกี้ยวอ๋อ เออ เด็กยาเพิ่มก่อน เฮ้ยปืนนั้นดีแหละปืนสีฟ้าไป ผมยิงโดนไป นำเลยนะ เอาอย่างนี้ เอาของ จะแตก โหลืมดูได้ไง มาเอายาก่อนไหม
คิดว่าไปสุดแล้วก็ค้าง
ยาก่อนก็ดียาก่อนก็ได้ดี
แต่ลูกไม่เป็นไรยังไม่เจ็บแต่
โอเค
อันตรายจริงนะแบบ
แล้วเหลืออีก13คนว่ะ
ที่บ้านก็วิ่งครับ ไปตัดหญ้ามันด้วย โอเคไม่ตลอด อย่าลืมนะครับไปสอบถามรายละเอียดก่อนครับ
อุ้ยปืนที่ไหนชอบอะสีม่วงๆอะข้างบนอะ
ตัวอะไร
เออ มีด้วยกันด้วยไหม ไม่มี เฮ้ยกระสุนเล็กเอาไปดิกระสุนเล็กอะ ถ้าเกิดได้ที่หนึ่งเราจะจบคลิปเนี้ย โอเคนะ เอาปืนไฟไปจากไหนเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ทีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยตัวยิงไม่รู้เลย เอามาเปิดหน่อยมันเล็กอ่ะ เออ ขอเติมยาก่อน
กติกาการร่วมสนุกมีดังนี้ครับเข้าไปกดไลค์ในเพจของทางรายการ เป็นดารา
โอ้เกลือ เล่นอีกใจเหมือนกันโอ้ โอ้ นี่นะ
5
โหโคตรเกลือ
ถ้าไม่เห็นครับ
ตัวนี้9คนนะคนยังยิงกันอยู่เลยแต่เรายังไม่เจอคนเราเจอแค่บอทนะ
ได้นะครับ
คนไม่เจอเลย
ขอลาไปก่อน อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับทุกคน
ฮะ เหลือ7คนน่ะ บอทก็ได้เป็นคน แต่ตอนนี้บอทน่าจะไม่เหลือแหละ ลงด้านล่างว่ะ เอ้ยด้าน ล่างอ่ะเออ เออคนข้างในคนข้างในคน ดูด้านล่างดูด้านล่างปิดประตูด้านล่างก่อนปิดดูด้านล่างแล้วดูด้านบน เราจะแคมป์อยู่ในบ้านนี้แหละ ผมมีเสียงคนมีเสียงคน โอ้ย โอ้มันมาหมดเลย มันเยอะมันเยอะมาก มันเยอะมากโอ้ เออดีผู้ชมมันมาเป็นทีมเรามีแค่สองคน แคมป์เขาเนี่ยมีแค่สองคนโอ้โหเป็นไปได้ไง โคตรเกลียดเลย เกมแม่งก็เข้ามาแม่งก็ไม่ได้โอ้โหแถมยังมีสองคนนะผมเล่นเนี่ยแหละเล่นเป็นทีมนะ โอ้โหผู้ชม ผมไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวนะ โอเคนะ เดี๋ยวพอดีกว่านะ พอดีกว่าเดี๋ยวเราเล่นไปนานๆเดี๋ยวเราจะหัวร้อนกันเองโอเคนะผมแบบวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม ไปแล้ว ตอนนี้ผมมีดิสแล้วนะอย่าลืมไปเข้าดิสกันด้วยนะทุกคน นะตอนนี้ เราทำการตั้งค่าหรือตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ อย่าลืมที่เข้าดิสด้วยเดี๋ยวผมตีบีบใต้คลิปไปเลยนะ ก็อย่าลืมด้วยนะ โอเคนะ